รกมาก ไม่มีเวลาเลย ไปทำของคนอื่นยังไม่ได้ปลูกของตัวเอง <laughs> ฉลาดสุดๆ <laughs> เอ็เราไม่ได้กินของได้ตังค์โหยนะคะ โอ้พื้นที่ไม่ดีเลย ดินไม่ดี เพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยแล้วเนาะ ก็ใส่มีอ่ามีพี่บางคนเขาก็บอกว่าใส่เศษหญ้าเนาะก็คือแบบอ่า ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราก็จะแบบ ใส่หญ้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะใส่ช่วงแบบ คือแบบให้มันต้นต้นขึ้นเนาะเราจะใส่บนนะคะบนบนต้นของมันมากกว่านะเราไม่ค่อยได้ใส่ข้างล่างนะคะ มันก็จะแบบอย่างเงี้ยนะคะ ทำหลังบ้านนะคะ โอ้เนาะตัวอะไรมาเปิดฝาบ้านเนี้ยดู ตัวอะไรมาเปิดฝาบ้านก็ไม่รู้นะคะ สงสัยเป็นนกนะ นี่มาเปิดฝาบ้านเลยอ่ะ สุดยอดมาก นะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เปิดฝาบ้านเหมือนกันนะคะ ฝาบ้านใหญ่เชียว นะ นกนะคะ มีนก มีกระรอกนะคะ มาทำรังในบ้านนะคะ เพราะส่วนใหญ่บ้านแถวอเมริกานะ มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ที่แบบอ่ามันจะมีอ่าปูพื้นแค่อันเดียวเนาะ แถวบ้านนี้นะ มันจะมีปูพื้นหนามากนะคะ มันมีแบบอ่าหนึ่งชั้น แล้วก็หลัง มันเหมือนกับบ้านอ่าสมัยเก่าที่อ่า เขาปูพื้นอะมีพื้นหนึ่งอันหนึ่ง แล้วก็มีอ่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองชั้นนะคะ นี่ นะทุก ทุกอันเลยนะคะ มันจะมีสองชั้นสองชั้นนะคะ ขณะอันนี้เพิ่งซ่อมเสร็จนะเนี่ย อืม มันจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้เนาะ มันจะมีอ่าหลายแบบนะคะ มันจะเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันก็จะเป็น อันที่แบบอ่าเขาไม่ได้ใส่เป็นแผ่นแบบนี้นะ บางอันนะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นพลาสติกนะคะ อ่า เจสซี่ I told you Jesse go to a friend's house baby. Go. Inside.
Mama,
จ้า
Body. Mommy,
จ้า
body, I say, D, D, no, no,
Yeah.
yeah.
จ้า
J, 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 no, sir. J, J, no, J, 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 J,
Just not home.
Gaga,
Yeah.
Huggy.
Just go golfing.
Oh.
Just go golfing lah. Golfing, golfing, like a me your mommy. Golfing like me your mommy.
Cả chú ma mi yo tao che hay yo yo à. <laughs> My cilantro. <laughs> ฮะจะหมดสกัวตัวจ้อนเนาะปังปังปัง So cannot plan, cannot plan no more. It's okay.
Oh.
I know. Ha ha. Ah. Ah.
Yeah.
Hmm. Ah. Good. Yeah. <laughs> Mm. Ui. Where? <laughs> What? Yucky. That's yucky. This is yucky.
You open the door already? Okay, okay. ไม่มีสาแต่ฉันก็จะไล่ไปหูเจเลย Okay, see you. Okay. โอเค โอเค ตลอดลูกสาวฉัน โอเค ตลอดค่ะอ้ายนิดเดียวก็ทำบ่เสร็จ เออเนาะ เอ้ยเนาะ อะไรของเราเนาะ <laughs> ดูเศษไม้สิ เราไปซื้อมาใช่ไหม เราไปซื้อมาก็เป็นเศษไม้แบบนี้เหมือนกันนะ อืม เขามาโยนแบบ อ่า ตรงพื้นที่ไง มันจะได้แบบเออ มีปุ๋ยหน่อยๆเนาะ ตัวของเราสิ โละอย่างเงี้ยเลยอ่ะ ต้นก็ผอมผอม อันนี้ของปีที่แล้วนะเนี่ย <laughs> ผอมมากปีที่แล้ว แต่ว่าไม่พอกินค่ะ เพราะว่าชอบตำน้ำพริกมากนะคะ ก็เลยไม่พอกินเลยนะคะ ส่วนอันนั้น greenhouse ของเรานะคะเนี่ย greenhouse แล้วมันเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ เราก็เลยจะเอามาทำอ่าเป็น เราคิดว่ากำลังจะปลูกถั่วนะ ปลูกถั่ว แต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะปลูกถั่วได้ไหม อืม ก็เลยยังไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่าจะปลูกถั่วนี่แหละ อืม สูงมาก <laughs> เฮ้ยเนาะ ส่วนกระเทียมของเรานะ ต้นเล็กมาก อืม ไปเห็นของคนอื่นเขามาแล้วคือของตัวตัวเองนี่เล็กมากนะคะ
และนี่ก็เป็นพืชผักของเราตอนนี้นะคะ สวยงามแล้วจ้ากำลังงามเลยนะคะ ต้นถั่วของเราก็ขึ้นนะคะ ขึ้นบ้านแล้วจ้า โอเคนะคะ ขอตัวลากันไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ